สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ทุ่มไม่ยั้งลิเวอร์พูลจอบทุบคลังอีกหนึ่งร้อยล้านยูโรกับล่าลายเซ็นแบดลี่บาโคล่าปีกพักการจากเปเอเช เป้าหมายใหม่ล่าสุด ลิเวอร์พูลล็อกเป้าแบดลี่บาโคล่าปีกความเร็วสูงของปารีสแซงต์แชร์แมง หงแดงคลั่งอีกแล้วนะครับเดินหน้าสร้างดีมทีมไม่หยุดหลังผ่านเงินเฉียดสามร้อยล้านปอนด์เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อกระชับตัวปีกความร้อนแรงจากปารีส หลังสร้างความสั่นสะเทือนด้วยการทุ่มงบประมาณเสริมทัพไปแล้วเกือบสามร้อยล้านปอนด์ราว หนึ่งหมื่นจุดสาม ล้านบาท หงแดงลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดยังคงไม่มีท่าทีว่าจะหยุดง่ายๆล่าสุดเตรียมเดินเครื่องเต็มกำลังยื่นข้อเสนออย่างเป็นการเพื่อกระชับตัว แบสลีย์บาโคล่าปีกดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีม ปฏิบัติการทุ่มตลาดรอบนี้ของหงแดงนะครับสะท้อนถึงความทะเยอทยานในการป้องกันแชมป์และไล่ล่าความสำเร็จในเวทียุโรปอย่างชัดเจน ก่อนหน้านี้พวกเขาก็เพิ่งทำลายสถิติสโมสรด้วยการคว้าตัวฟลอเรนเวียต และฮูโกเอกิติเก้รวมถึงเสริมแกร่งในแนวรับด้วยมิลเคเกตและฟิมปง ทำไมต้องเป็นบาโคล่าปีทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสอง ปีคือหนึ่งในขุนพลคนสำคัญที่พาเปเช สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยระเบิดฟอร์มสุดโหดลงสนาม หกสิบสี่ นัดในทุกรายการซัดไป ยี่สิบเอ็ด ลูกกับอีก ยี่สิบเอ็ด อาซิสต์ซึ่งเป็นสถิติที่น่าทึ่งและดึงดูดความสนใจของลิเวอร์พูลมาตลอดทั้งปี เดิมพันหนึ่งร้อยล้านยูโรอย่างไรก็ตามครับดีลนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อเปเชซึ่งคว้าตัวบาครามาด้วยค่าตัว สี่สิบสามจุดหก ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม ต้องการกำไรมากกว่าเท่าตัวโดยตั้งค่าตัวของนักเตะรายนี้ไว้สูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ แม้ว่าอนาคตของบาโคลาในถิ่นปาร์คเดอฟรังส์นะครับจะยังไม่แน่นอนเนื่องจากต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกับแข้งระดับโลกอย่างอุสมันเดเมเล่และคาวิซาควาเลสเกเลียแต่เปเชก็ยังไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปง่ายๆการเดินหน้าไล่ล่าตัวบาโคราคือการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของลิเวอร์พูลที่จะสร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้นที่สุดในทุกตำแหน่งนะครับต้องจับตาดูว่ามหากาพย์การเสริมทัพของหงแดงครั้งนี้จะปิดฉากลงด้วยการได้ครอบครองปีกความเร็วสูงรายนี้ได้สำเร็จหรือไม่ ฝีมือดีเจมส์เชื่อมามาร์ดาชิวลี่นะครับเก่งพอแย่งมือหนึ่งจากพ่อหมี เดวิดเจมส์นะครับอดีตนายทวารลิเวอร์พูลเชื่อว่าจอร์จี้มามาร์ดาชิวลี่ผู้รักษาประตูคนใหม่ของหงแดงนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงถึงขั้นเชื่อว่ามีศักยภาพพอที่แย่งตำแหน่งมือหนึ่งจากอลิซงเบเกอร์ได้ในอนาคต มามาร์ดาชิวลี่นะครับเพิ่งย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังถูกเซ็นสัญญาล่วงหน้ามาจากบาเลนเซียด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อปีก่อนซึ่งก็มีการพูดถึงการแข่งขันภายในทีมระหว่างเจ้าตัวกับอลิซงเบเกอร์อย่างกว้างขวาง ก็ได้ด้วยกันนะครับอาการบาดเจ็บของอลิซงในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมานั้น อาจเปิดโอกาสให้มามาร์ดาชิวลี่ได้แสดงฝีมือในซีซั่นนี้และมุมมองของเจมส์เชื่อว่าโกทีมชาติจอร์เจียในวัย ยี่สิบสี่ ปีมีความสามารถพอที่จะยืนเป็นมือหนึ่งลิเวอร์พูลได้แต่อาจต้องใช้ความอดทนพอสมควร เดวิดเจมส์นะครับซึ่งลงเล่นกับลิเวอร์พูล สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัดระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กล่าวว่าคุณต้องเข้าใจว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มองไปที่มามาร์ดาชิวลี่แล้วคิดว่าต้องเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ทันทีลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติที่จะพิจารณาทางเลือกเดิมเป็นครั้งที่สองมามาร์ดาชิวลี่ถูกมองว่าเข้ามาในฐานะคู่แข่งที่สามารถสร้างความท้าทายได้โดยตรง เขาต้องเชื่อว่าตัวเองมีดีพอที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลซึ่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมันเป็นหนึ่งในงานที่ยากที่สุดในวงการฟุตบอลแต่เขาเคยเล่นในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ๆและรอบชิงชนะเลิศระดับนานาชาติมาแล้วและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมผมจึงไม่คิดว่าโอกาสนี้จะทำให้เขามีความกังวลใจ มันน่าสนใจทีเดียวว่าถ้าเขาไม่ได้ออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้เขาจะมีแรงจูงใจแค่ไหนที่จะรอคอยโอกาสของตัวเองเพราะเขาจะได้โอกาสนั้นแน่นอน อดีตมือกาวเลือดผู้ดีกล่าวต่อว่าพวกเขาต้องมีการแข่งขันกันสำหรับมามาร์ดาชิวลี่เขาทำให้เรามีผู้รักษาประตูดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอีกคน ถึงแม้ไม่สามารถยืนเป็นมือหนึ่งได้เขายังช่วยผลักดันให้อาลีให้สุดยอดกว่าเดิมและนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการแต่หากเขาได้เป็นมือหนึ่งมันก็คงเป็นเพราะเขาเล่นได้ดีกว่าอาลีซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะได้เป็นนายทวารที่ยอดเยี่ยมแต่สภาพแวดล้อมในทีมนี้หมายความว่าใครก็ตามที่ลงเล่นย่อมเข้าใจว่าผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดที่จะทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จเจมส์กล่าวทิ้งท้าย เบื้องลึกดิวสถานวงการเผยกลยุทธ์สุดเหนือชั้นฮิวพลิกเกมขายดีอาร์ตอาจโกยเงินให้กับลิเวอร์พูลทะลุหนึ่งร้อยล้านยูโร เบื้องหลังการย้ายทีมของลุยดิอาร์ตสู่ไบเยิร์นมิวนิกอาจไม่ใช่แค่ดีลธรรมดานะครับลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของลีชันฮิวผู้นำการกีฬาคนใหม่โชว์กึ๋นการเจรจาระดับเทพ ซ่อนเงื่อนไขลับที่อาจเปลี่ยนค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรให้พุ่งทะยานเป็นหนึ่งร้อยล้านยูโรในอนาคต นี่คือเบื้องลึกเบื้องหลังของดีลที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันเฉียบคมของหงส์แดง ดีลที่ดูเหมือน win-win แต่มีคนคุมเกมอยู่เบื้องหลัง การล่ำลาแอนฟิลด์ของลุยดิอันแกปีกทีมชาติโคลัมเบียด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือราว หกสิบห้า ล้านปอนด์อาจสร้างความเสียดายให้กับเหล่า The Kop ไม่น้อยด้วยผลงานโดดเด่นโดยการมีส่วนร่วม ยี่สิบสอง ประตูในฤดูกาลล่าสุด อย่างไรก็ตามนะครับในมุมมองของสโมสรนี่คือการตัดสินใจทางธุรกิจที่ชาญฉลาดสำหรับนักเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีที่สัญญาใกล้จะหมดลงอีกทั้งยังเป็นการเปิดทางให้โคดี้ กักโปและดาวรุ่งอย่างเลโอเอ็นคูโมฮาได้เฉิดฉายอย่างเต็มตัวในตำแหน่งปีกซ้าย แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงแค่นี้โชว์เกินเหนือชั้น เบื้องหลังดีลที่ฮิวคุมเกมทั้งหมด รายงานเชิงลึกจากบาเยิร์นสเปซนะครับแหล่งข่าวของ X Twitter ที่เคยให้ข้อมูลอย่างแม่นยำในดีลของฟลอเรียนเวียตได้เปิดเผยข้อมูลสุด exclusive ว่าลิเวอร์พูลคือผู้คุมเกมในดีลนี้ทั้งหมดแหล่งข่าววงในของบาเยิร์นมิวนิกยอมรับว่าริชาร์ดฮิลคือผู้บงการการเจรจาตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่เคยปล่อยให้ตัวเองตกเป็นรองแม้แต่วินาทีเดียว หมายเด็ดสำคัญคืออะไรฮิลล่วงรู้ข้อมูลสำคัญว่าเอเย่นต์ของดิอาซมีแผนที่จะพานักเตะไปขุดทองที่ซาอุดิอาระเบียในอนาคตอันใกล้เขาจึงใช้ข้อมูลนี้เป็นไพ่ตายในการเจรจาลิเวอร์พูลยืนยันที่จะใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวในการขายต่อ Sell on Clause ที่มีมูลค่ามหาศาลเข้าไปในสัญญาด้วย รายงานระบุว่าบาเยิร์นซึ่งกำลังกดดันอย่างหนักที่ต้องหาแข้งดังเข้ามาเสริมทัพแทนที่ในตำแหน่งจามัตมูเซล่าที่บาดเจ็บไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับข้อเสนอ จาก เจ็ดสิบห้า สู่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรผลกำไรที่น่าทึ่งเงื่อนไขลับนี้หมายความว่าอย่างไร หากในอนาคตบาเยิร์นขายดิอาซต่อไปยังลีกซาอุหรือสโมสรอื่นด้วยค่าตัวมหาศาลซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงลิเวอร์พูลจะได้รับส่วนแบ่งก้อนโตจนอาจทำให้ค่าตัวรวมที่หงแดงจะได้รับจากดีลนี้พุ่งสูงถึง เก้าสิบห้า หรือ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ราว แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์เมื่อเทียบกับเงินต้นทุนที่ลิเวอร์พูลจ่ายซื้อดีอาร์ตมาเพียง สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง นี่อาจกลายเป็นการลงทุนที่สร้างผลกำไรมหาศาลเกือบ สาม เท่าตัว ดีลนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ถึงความเฉียบแหลมของริชาร์ดฮิลและเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการบริหารจัดการที่พร้อมสร้างความได้เปรียบในทุกการเจรจาอย่างแท้จริง สับขาหลอกลิเวอร์พูลไม่ขาดทุนดีลนูนเยสนะครับเผยเบื้องลึกบัญชีสุดเซียนพลิกทำกำไร สิบสี่ ล้านปอนด์ บทสรุปมหากาพย์ดาวยิงชาวอุรุกวัยดาร์วินนูนเยสเตรียมปิดฉาก สาม ปีในถิ่นแอนฟิลด์มุ่งหน้าสู่ลีกซาอุดิอาระเบียกับอัลฮิลาลด้วยค่าตัวรวมกันกว่า ห้าสิบหก ล้านปอนด์ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าหงแดงขาดทุนยับแต่ความจริงเบื้องหลังตัวเลขกลับตาลปัตรนี่คือดีลที่ลิเวอร์พูลโชว์ความเหนือชั้นทางการเงินพลิกทำกำไรเข้ากระเป๋ากว่า สิบสี่ ล้านปอนด์ สุดๆการรอคอยครับสำหรับอนาคตของดาร์วินเยสที่ก่อนหน้านี้เสียงของแฟนบอลแตกเป็นสองฝั่ง เมื่อลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวเขาให้กับอัลฮิลาลยักษ์ใหญ่แห่งลีกซาอุดิอาระเบียปิดตำนานดาวยิงเจ้าของสถิติ สี่สิบ ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นัดลงอย่างเป็นทางการ แม้ผลงานในสนามจะเต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์ว่ายังไม่สามารถเป็นเครื่องจักรถล่มประตูอย่างที่คาดหวังหลังย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวมหาศาลแต่ในแง่ธุรกิจเดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นการทำธุรกรรมที่ชาญฉลาดอย่างยิ่งของทีมงานบริหารหงแดง ขายรหัสบัญชีทำไมขายถูกกว่าซื้อแต่กลับกำไร หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าลิเวอร์พูลซื้อนูนเยสมาในราคาเริ่มต้น หกสิบสี่ ล้านปอนด์แต่ขายไปด้วยราคาการันตีที่ สี่สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์แล้วจะทำกำไรได้อย่างไร คำตอบซ่อนอยู่ในหลักการบัญชีที่เรียกได้ว่าการตัดค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ ต้นทุนเริ่มแรกค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์ถูกกระจายหารตลอดอายุสัญญา หก ปีของนักเตะ มูลค่าทางบัญชีเมื่อเวลาผ่านไป สาม ปีมูลค่าของนูเญซในทางบัญชีของสโมสรจะลดลงเหลือเพียงประมาณ สามสิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น ไม่ใช่ หกสิบสี่ ล้านปอนด์อีกต่อไป กำไรทางบัญชีเมื่อลิเวอร์พูลขายเขาได้ในราคาการันตีที่ สี่สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์ซึ่งสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีที่เหลืออยู่ พวกเขาจึงทำกำไรทันที สิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์ ตัวเลขนี้ยังไม่รวมโบนัสเพิ่มเติมอีกราว สิบ ล้านปอนด์ที่อาจตามมาในอนาคตอีกด้วย มากกว่าแค่กำไรปลดล็อกงบเสริมทัพกำไร สิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์นี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆในบัญชี แต่มันคือกระสุนทางการเงินที่สำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลมีสถานะที่แข็งแกร่งขึ้นภายใต้กฎการเงินของพรีเมียร์ลีก พี เอส อาร์ การเคลียร์พื้นที่ทางการเงินครั้งนี้เปิดทางให้สโมสรสามารถเดินหน้าไล่ล่าเป้าหมายอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักหรือกองหน้าคนอื่นๆได้อย่างเต็มที่เพื่อยกระดับทีมสำหรับฤดูกาลใหม่ ดังนั้นการขายนูเญซในครั้งนี้จึงถือเป็นบทสรุปที่ชันฉลาดและ win-win สำหรับลิเวอร์พูล ทั้งในแง่การเงินที่พลิกทำกำไรและในแง่ของกลยุทธ์การสร้างทีมที่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไร้อิซักก็ไร้แชมป์ลอสันฟันธงอนาคตลิเวอร์พูลเดิมพันป้องกันบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกเลโอ ศึกนอกสนามเดือดมาร์ค ลอสันนะครับตำนานปราการหลังของลิเวอร์พูลออกโรงส่งสารเตือนทีมรักแบบไม่มีอ้อมค้อม หากหวังจะป้องกันบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้ ต้องทุ่มทุกอย่างเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักยอดดาวยิงจากนิวคาสเซิลมาร่วมทำให้สำเร็จสถานเดียว หงส์แดงจะคว้าแชมป์ลีกโดยไม่มีอิซักได้หรือไม่เมื่อถูกถามจี้ใจดำในรายการท็อปสปอร์ตลอสันตอบสั้นๆแต่หนักแน่นว่าไม่เพราะทีมอย่างเชลซีและอาร์เซนอลกำลังเสริมทัพกันอย่างบ้าคลั่งดังนั้นพูดกันตรงๆคือไม่ได้แน่นอน สถานการณ์ล่าสุดคือลิเวอร์พูลถูกปฏิเสธข้อเสนอมูลค่ามหาศาลถึงหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ขณะที่สาริกดงยืนกรานไม่ปล่อยเพชรเม็ดงามรายนี้ออกจากทีมเว้นแต่ว่าจะได้เบนจามินเชสโกมาแทนซึ่งเป็นภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้ เพราะจุดอ่อนไม่ใช่แค่กองหน้าโกนาเต้คือปัญหาที่ต้องแก้ อย่างไรก็ตามนะครับความกังวลไม่ได้จบที่แนวรุกแอนดี้ทาวเซนอดีตนักเตะชื่อดังชี้ว่าทุกคนจับจ้องไปที่อิซักแต่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคือสิ่งที่พวกเขาต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกลอสันขานรับทันทีแน่นอนว่าฟันไดยังเป็นแนวหลักอยู่แล้วก่อนจะชี้ไปที่คู่หูของเขาอย่างอิบรามาโกนาเต้ที่ทั้งตัวใหญ่และแข็งแกร่งขนาดนั้นแต่กลับพลาดการลงสนามไปเยอะมาก ผมจึงมองว่าตำแหน่งนี้สำคัญสุดๆพร้อมทิ้งท้ายด้วยว่า ผมว่าพวกเขาช้อปปิ้งไปแล้วสามในสี่ส่วนและน่าจะมีนักเตะใหม่อีก สองถึงสาม คนย้ายเข้ามาอีกแน่นอน อิซักพิเศษอย่างไรลอสันอธิบายว่าทำไมอิซักถึงเป็นการสัญญาที่เปลี่ยนเกมได้สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือเขาสามารถสร้างประตูได้ด้วยตนเอง เขาสามารถพลิกเกมได้ในพริบตาสถิติ หกสิบสอง ประตูจาก หนึ่งร้อยเก้า นัดและการเป็นผู้ยิงประตูชัยผ่านนิวคาสเซิลคว้าแชมป์คาราครับคือเครื่องพิสูจน์ชั้นเด สงครามน้ำลายไซมอนจอร์แดนต่อกับอิซักต้องทำตามสั่งสถานการณ์ยิ่งร้อนระอุขึ้นเมื่อไซมอนจอร์แดนอดีตประธานสโมสรคริสตัลพาเลซออกมาแสดงทัศนะอย่างเผ็ดร้อนถึงกรณีอิซักที่ต้องการย้ายทีม เขาก็แค่ทำตามที่ได้รับคำสั่งไม่ได้หรือไงพับแขนเสื้อขึ้นแล้วทำงานของตัวเองต่อไปจอร์แดนกล่าวอย่างดุดันถ้าผมเป็นเจ้าของสโมสรผมไม่สนหรอกว่าอิซักต้องการอะไรหน้าที่ของผมคือดูแลสโมสรถ้าลิเวอร์พูลอยากได้ก็ยื่นข้อเสนอที่สมเหตุสมผลมาหรือไม่ก็ไสหัวไปซะอย่ามาทำให้นักเตะไม่สบายใจขณะที่ลิเวอร์พูลได้ทุ่มเงินไปแล้วกว่าสองร้อยห้าสิบล้านปอนด์คว้าตัวแข้งดังอย่างฟลอเรียนเวียต ฮูโกเอกิติเก้และเจมี่ฟิมปงมาเสริมทัพแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนในการป้องกันแชมป์ ภารกิจแรกของพวกเขาคือศึกคอมมูนิตี้ชิลด์กับคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์นี้ซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์แรกว่าทัพหงแดงชุดใหม่จะแข็งแกร่งสมคำล่ำลือหรือไม่และดีลของอิซักจะลงเอยอย่างไรแฟนบอลต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบตา เดือดนอกสนามลิเวอร์พูลจ้องปาดหน้าฉกเกฮีทิ้งนิวคาสเซิลอกหักซ้ำซ้อนตลาดนักเตะฝันร้ายของสาริกาดงอีกแล้วนะฮะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับวิกฤตในตลาดการขายนักเตะล้มเหลวในการคว้าเป้าหมายหลักตั้งหลายรายล่าสุดชวดเบนจามินเซสโกที่กำลังจะซบแมนยู กลายเป็นช่วงซัมเมอร์ที่น่าผิดหวังอย่างแท้จริงสำหรับแฟนบอลสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแม้จะคว้าตัวไปลุยสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้อย่างยิ่งใหญ่แต่เสน่ห์ของพวกเขากลับไม่ทำงานในตลาดการซื้อขายนักเตะ รายชื่อนักเตะอย่างไบรอัน อิมิโม มาตุส คุนยา โซเปโดและฮูโกเอกิติเก้ ล้วนปัดโอกาสที่ย้ายมายังถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คและแผลสดล่าสุดที่สร้างความเจ็บปวดให้กับแฟนบอลก็คือการที่เบนจามินเชสโกตัดสินใจเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถานีต่อไปทิ้งให้นิวคาสเซิลต้องคว้าน้ำเหลวอีกครั้ง แผลเก่ายังไม่หายแผลใหม่อาจมาเยือนลิเวอร์พูลพร้อมฉกเกฮี สถานการณ์อาจเลวร้ายลงไปอีกเมื่อเป้าหมายระยะยาวกว่าหนึ่งปีอย่างมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็ก ทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซกำลังถูกหงแดงลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมลีกจ้องที่จะตัดหน้าคว้าตัวไปเสริมแนวรับ มีรายงานว่าหากประกาศหลังฟอร์มแกร่งรายนี้มีโอกาสเลือกเขามีแนวโน้มที่จะตอบรับข้อเสนอจากแอนฟิลด์มากกว่าซึ่งสอดคล้องกับความคิดเห็นของกาเบรียล อับบาลฮอร์อดีตนักเตะชื่อดังที่มองว่านิวคาสเซิลกำลังเสียเครดิตอย่างหนัก มาดูว่าเมื่อไรก็ตามที่นิวคาสเซิลต้องการใคร จะมีทีมอื่นเข้ามาคว้าตัวไปต่อหน้าต่อตาอับบาลฮอร์กล่าวกับทอล์กสปอร์ต แม้แต่เกฮีก็อย่าแปลกใจถ้าลิเวอร์พูลจะเดินเกมเร็วเข้าเจรจาเพราะมีข่าวลือว่าเรอัลมาดริดสนใจในตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ลิเวอร์พูลถึงต้องจำเป็นต้องหาเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่ก่อนตลาดจะปิดตัวลงมันเป็นสถานการณ์ที่ดูไม่ดีเลยสำหรับเอ็ดดี้ฮาวในตอนนี้ เกมเอาคืนนิวคาสเซิลกลุ่มสไตล์อิชักสกัดฝันหงแดง อย่างไรก็ตามนะครับท่ามกลางข่าวร้ายของนิวคาสเซิลอาจเป็นฝ่ายได้หัวเราะทีหลังลิเวอร์พูลเองก็สร้างความปั่นป่วนให้กับทัพสาลิกาดงมาตลอดซัมเมอร์ทั้งแสดงความชัดเจนตัวอเล็กซานเดอร์อิซักและการปาดหน้าคว้าเอกิติเก้แต่การที่นิวคาสเซิลพลาดตัวเชสโก้ทำให้พวกเขาไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องปล่อยอิซักซึ่งเป็นยอดดาวยิงความหวังสูงสุดของทีมและที่สำคัญอิซักคือเป้าหมายในฝันอันดับที่หนึ่งของอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูล นั่นหมายความว่านิวคาสเซิลอยู่ในสถานะที่จะขวางทางการย้ายทีมของอิซักและทำลายแผนการเสริมทัพที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลในตลาดรอบนี้ได้เช่นกัน ศึกนอกสนามครั้งนี้จึงกลายเป็นเกมชิงไหวชิงพริบที่น่าติดตามอย่างยิ่งว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นฝ่ายสมหวังแล้วใครจะต้องพบกับความผิดหวังไปครอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่เจ็ดสิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ